ก่อนครับก่อนทำงานต้องปิดน้ำเออหมุนมา
หมุนทางนู้นนะ หมุนหาตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
หมุนทางหน้า
แรงแรง เออ ต้องปิดน้ำก่อนนะครับมิฉะนั้นน้ำจะเต็มบ้านท่านนองเต็มพื้นเลยนะครับ เล็บแต่มันยาวป่าจัดไปแล้วไม่ยอมตัดเล็บนะปล่อยทำไมทั้งยาว
หามีดแต่เลยไม่เจอเนี่ยเนี่ยเรื่องงานอ่ะ ไปตัดที่บ้าน
ไอหมีภูไปเปล่าไม่ตอนนี้ภูก็หาอยู่นั่นแหละ
ก็เขา เขาใช้อยู่เห็นอยู่
เออบนสุดท้ายเลยใช่ไหม
เห็นนั่งตัดอยู่ว่างๆอ่ะ
เออ
เล็มอยู่เนี่ย
เอาตัดเลย เออนั่นแหละนั่นแหละเออ คัดเลยดีกว่าไหม
อันนี้
แล้วแต่ถนัด
ฝึกไว้
ตอนนี้เราก็จะตัดข้องอทิ้งออกนะครับ เพื่อเราจะผ่าใส่ข้องอใหม่ เพราะเราให้เราให้ดูแล้วว่ามันรั่วตรงไหนครับ เป็นงาน ซ่อมท่อน้ำประปาแตกตรงมิเตอร์น้ำนะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับ ถ้าคนตั้งใจทำก็ไม่ยากครับแต่ว่าถ้าคน ไม่มีความรู้หน่อยถ้ามาทำก็จะเป็นการยากหน่อยนิดนึงนะครับ ลองดูครับลองลองทำดูลองซ่อมดูนะครับก่อนจะเรียกช่างครับว่า เราพอจะ save ตังค์ตัวเองได้ไหม ถ้าทำไม่ได้จริงๆเราถึงเรียกช่างครับ เพราะถ้าว่าเรียกเพราะว่าถ้าเรียกช่างมา ต้องหลักพันขึ้นแน่นอนครับผม สมมุติว่าช่าง บ้านอยู่ไกล เอารถใหญ่มาก็
หนีบ
หลักพันนะครับ แต่ว่าถ้ากันเองก็ นิดๆหน่อยๆนะครับ หนีบใช่ไหม แง่นะเพราะว่ามันงัดอยู่ในตอนนี้ ก็จะถอดแล้วครับ
ก็ ผ่านแล้ว
ใช้กระแสกิจมาจากไกลผ่านได้
ก็อยู่
ถอดมิเตอร์ออกก่อนนะครับ ถอดได้จากฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ห้ามถอดนะครับผิดกฎหมายนะครับ กล้องเห็นหรือเปล่า
นี่ตัวนู้นบอก
เห็นอยู่เห็นอยู่
ทำไมถอดไม่ได้อาจารย์
ตัวนี้ผิดกฎหมายนะครับถ้าสายนี้ขาดผิดกฎหมายทันทีนะครับ
อ๋อเหมือนดัดแปลงมิเตอร์เหรอ
ใช่ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม เนี่ยตรงเล็บผมเนี่ย ปลายนิ้วผมนี่ มันแตก เราจะผ่าตัวนี้ออก มาดูการผ่าว่าเราจะผ่ามันได้ไหม เอาไอ้ถังแบบนี้มาให้อีกสักบูป่ะมาให้นั่งหน่อย ไม่งั้นแน่นท้อง จริงๆเลยแหละ นี่ครับเราจะผ่าตรงนี้ครับ นี่เป็นเทคนิคการ ตัดต่อท่อ น้ำประปารั่วนะครับ มีน้อยคนมาก ที่จะผ่าแบบนี้ได้ นี่เราบอกเทคนิคหมดเปลือกเลยนะครับบอกอย่างละเอียดเลยเราต้องผ่าแบบนี้ก่อน ตัดแบบนี้ก่อน ตัดแล้วพยายามอย่าให้มันถึงเนื้อในของท่อนะครับ ถ้าถึงเนื้อในของท่อมันจะทำให้ท่อเราทะลุแล้วเวลา เราตัดต่อใหม่มันก็จะรั่ว นี่ครับ
เรายังไม่ชักหน้าเตรียมตาเหมือนเทศบาลอื่นเขาครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้าน
พอผ่าเสร็จแล้วแล้วก็ ไขควงเราต้องคมหน่อยนึงนะครับวางตรงนี้ ต่อเข้าไป อืม แล้วต้องผ่าอีกหน่อย อืม อืม มา มาพวกเรามา ดูกันจะเลยครับพวกเรา นี่ครับ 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 นี่ นี่ครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ ผ่าไปเรื่อยๆ กรอบมากเลยครับท่อ กรอบๆแบบนี้ถ้าเป็นขนมนี่อร่อยนะ นี่ครับ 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 เดี๋ยวนิดนึงครับข้างล่าง โคตรหน่อยครับ ก็ เสร็จครับสำหรับ สำหรับการผ่า ผ่าที่ข้อท่อที่แตก แล้วก็ หันมาทางนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ตรงที่มันแตกอยู่นี้ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนหมดทั้งยวงเลยครับเราไม่เอาไว้ เนี่ยเปลี่ยนทั้งนี้เลยครับเราจะถอดทิ้งเลย อืม อืม อย่างนี้ก็จะไม่เอาแล้วเราก็ตอก ตีมันเลยครับ โอ้โหท่อบางนิดเดียวครับพี่น้อง แล้วก็หมุน หมุนครับ หมุนออกครับ เห็นอะไรไหมครับ ท่านผู้ชม มันเป็นเกลียวธรรมดาครับรุ่นนี้มันแตกง่าย แต่อยากจะให้ดูของเราเอามาครับ นี่ครับ แตกต่างกันไหมครับ ก็ดูหน้าตาคล้ายๆกันใช่ไหมครับอ่า มันเหมือนกันใช่ไหมครับ เราจะให้ดูข้างนี้นี่ครับ นี่ครับ แตกต่างกันไหมครับ อันนี้ขันยังไงก็ไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมครับอันนี้ขันตึงหน่อยนึงก็แตกแล้วครับปีแล้วครับ นี่ครับ มันดีกว่ากันครับเราถึง สรรหาสิ่งดีๆเพื่อลูกค้าของพวกเราโดยเฉพาะครับอันนี้ทิ้งไปครับ ใช้ตัวนี้ครับ นี่ครับ อ้าวพันเทปครับ เราจึงหาของดีๆให้ลูกค้าเราได้ใช้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังพันเทปอยู่นะครับ จากที่พันเทปเสร็จ แล้วก็หมุนเกลียวในทองเหลืองขนาดหนึ่งนิ้วครับ หมุนเข้าไปเลย นี่ครับ หากุญแจขันด้วย นี่ครับ ขันไปเลยครับ นี่ครับ เราจะใส่ท่านี้นะครับ อีกสักหน่อยนึง เดี๋ยวมีดอยู่หลังเบาะมาหน่อยข้างๆเบาะมาสับรากไหมหน่อย มันยังไม่พอ อีกนิดนึงครับ ตัวนี้จำเป็นและสำคัญมากนะครับอย่าให้หายนะครับ กันรั่วซึมครับพวกเกนยาง ลากใหญ่เลยนะเนี่ย ดูดิ
ข้างล่างใหญ่
มีหน้ามันมาดันท่อประปาแตก ลากไม้ตัวดีเลยครับท่านผู้ชม ลากใหญ่มากๆเลยครับ เราก็เคลียร์สถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองประกบดู นี่ครับ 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 แบบนี้นะครับ มันก็จะให้ตัวยากหน่อย แล้วก็ต้องทำความสะอาดข้างล่างบาดแผลให้มัน เข้าลึกๆ ขูดสีออกก่อน ถ้าสีเยอะมันจะเป็นตัวที่ ไม่ให้เนื้อท่อมันประสานท่อกันเวลามันโดนกาว แล้วจะทำให้ท่อมันรั่ว ก็จะเกิดการน้ำรั่วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ โอเคครับ เอาท่อมา อืม อืม นี่ครับเราก็ตัดท่อแล้วก็ทากาวตัดท่อแล้วทากาวไปเลย สวมเข้าไป นี่ครับ ทากาวเลยครับ ทากาวสองข้างทางเลยครับ ทาเสร็จแล้วก็สวมเข้าไป สวมข้างล่างด้วย สอดเข้าไป นี่ ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กัน โอเค ทากาวเลย ทาเข้าไป โอเค ปิดฝา นี่ที่สำคัญครับ ทีเด็ดเลยอย่าลืมนะครับนี่ครับ กันรั่วกันซึมด้วยยางโปรเคน โปรเคนยางดำ ขันเข้าไป ขันให้แน่นครับท่านผู้ชม ตามด้วยกุญแจ คอม้าหรือกุญแจจับแป๊บ เข้าไป ขันเข้าไป ทีนี้เราก็รอสักครู่นะครับ รอให้กาวมันประสานท่อก่อนให้มันกัดท่อเป็นเนื้อเดียวกันก่อน แค่นี้ก็จบครับ อ่ะเลย ผสมปูนมาเลยครับช่าง วันนี้ช่างเราก็จะผสมปูนมาครับ แต่เราก็ต้องรอลองน้ำก่อนนะครับว่ามันจะอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เราก็ ลองเปิดน้ำดูครับ เสร็จทุกอย่างแล้ว เปิดตัวนี้ก่อนแล้วเปิดตัวนี้ทีหลังนะครับ หมุนให้สุดเลยครับ สุดแล้ว เฮ้ยหมดเลย เดี๋ยวเปิดตัวนี้ ดูมิเตอร์หมุนไหม ให้ให้ท่านผู้ชมดูมิเตอร์ด้วย นะครับ มิเตอร์หมุนแล้ว หยุดนิ่งแล้วครับอันนี้น้ำมาเต็มถังนะครับ เป็นถังสแตนเลสอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะสอบตรวจสอบดูที่เราทำมันรั่วไหม ไม่รั่วครับ ทุกอย่างแห้งปกติ สวยงามครับ ไม่รั่วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกกำลังใจทุกกำลังใจมีค่าเสมอครับทุกคอมเมนต์ก็มีค่าครับทุกการติดตามก็มีค่าเท่ากันครับผม เราจะพาไปดูแท้งน้ำข้างในครับว่าน้ำมันลงแท้งน้ำตรงไหน ไปเลย นี่ครับแท้งน้ำ นี่ครับเส้นนี้ เส้นนี้ตอนที่เรา ตอนที่เราซ่อมเมื่อกี้ครับมันจะเข้ามานี่ เข้ามานี่ แล้วก็จะมาขึ้นแท้ง นี่ครับเข้าแท้ง น้ำเต็มครับ แล้วก็จากเข้าแท้งก็จะเข้าปั๊มไปใช้ นี่ตามห้องแถวครับ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าทั้งหมดสิบสองห้องครับ โอเคนะครับ แล้วที่ท่านได้รับชมไปนั้นก็เป็นการซ่อมท่อน้ำประปารั่วตรงมิเตอร์หน้าบ้านครับหรือว่าหน้าโรงงาน ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ลงไปแล้วครับผม ก็เหลือแต่งานปูนตอนนี้กำลังผสมปูนอยู่ ก็จะเทนิดเดียวก็จะจบแล้วครับนิดหน่อยก็จบงานแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับจุงกะสวัสดีครับ